สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นพัดลม CPU ใบพัดคูณ 7 รุ่น YD-CPL34 สินค้าชิ้นนี้จะรองรับ Intel LGA 775 1150 1151 1155 1156 1366 1200 และ 1700 นะคะ วัสดุของเขาจะเป็นซิงค์อลูมิเนียมฐานจะเป็นทองแดง ความเร็ว 2,400 บวกลบ 10%แรงดันไฟฟ้า 5-12 โวลต์ DC อายุการใช้งาน 40,000 ชั่วโมงเลยนะคะ สินค้าชิ้นนี้กินไฟน้อยเหมาะสำหรับ CPU ใช้ไฟไม่เกิน 100 วัตต์ TDP ขนาดของสินค้าจะกว้างอยู่ที่ 90 มิลลิเมตรยาว 90 มิลลิเมตรสูง 55 มิลลิเมตรส่วนความกว้างฐานทองแดงจะอยู่ที่ 28 มิลลิเมตรเดี๋ยวทางร้านจะทดสอบให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ สินค้าชิ้นนี้นะคะสามารถถอดทำความสะอาดได้นะคะ น้ำหนักเบาใช้งานสะดวกมากๆเลยค่ะ ไม่มีเสียงรบกวนเลยนะคะ สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ